ดอกหอมเยอะมาก มีความกรอบนะคะ ไปเก็บดอกหอมกันค่ะ ดอกหอมที่ปลูกจากหอมแดงนะคะ หอมแดงของไทยอะที่อันจังทำคลิปปลูกหอมแดงไปปีที่แล้วนะคะ เดือนพฤศจิกาเนาะ ดูค่ะแปลงหอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ อันนี้แปลงกระเทียมเนาะ อันเนี้ยกระเทียมนะคะ อันนี้หอมแดง ตรงนี้ก็หอมแดงค่ะทั้งแปลงเลยนะ ส่วนอันนี้เป็นหอมใหญ่นะคะ หัวหอมใหญ่ มาดูหอมแดง แปลงหอมแดง ทำไมออกดอกเต็มเลยอะดูค่ะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาตัดนะคะ ตัดดอกหอมแดงไปกิน เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ตัดเราปล่อยให้เขาเป็นเมล็ดอะหัวหอมนะคะ หัวหอมเขาจะไม่สมบูรณ์ เพราะว่าเอ่อตรงกลางนะคะ ตรงกลางหัวหอมอะมันจะทำให้เอ่อมีอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะมันจะเป็นแกนตรงกลางที่แบบแข็งๆอะเนาะ ก็เลยต้องรีบตัดนะคะเพื่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เป็นหัวหอมสวยๆอะอันนี้ก็เป็นของอร่อยอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ อ่อนๆ แล้วก็แบบหวานมาก เมื่อวันก่อนตัดไปผัดไข่เนาะ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปผัดตับนะคะ ผัดตับเนาะ มา มาเก็บกันเลยค่ะ ดอกหอมเยอะมาก ได้กินดอกหอมด้วยปีนี้นะคะ ปกติ คืออันนี้เป็นปีแรกที่อันจังปลูกหัวหอมแดงด้วยเนาะ ก็เลยเนี่ยมีดอกหอมให้กินนะคะ ไม่รู้ว่าปกติหอมแดงเขาปลูกแล้วมันมีดอกอย่างนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะคะ เนี่ยดูดิ เพียบเลย ออกดอกทุกต้นเลยอะหอมแดงอวบๆ หูย อันนี้จะเยอะไปไหน ดูค่ะ ดูต้นนี้ค่ะเพื่อนดู นี่ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็น น่าจะปลูกกี่หัวเนี่ย ทำไมมันออกเยอะมาก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามต้น หุย ทำไมมันขยายเยอะมากขนาดนี้ เยอะจริง นี่ค่ะ ดอกหอมที่เก็บได้ นี่ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวจะทยอยนะคะ ทยอยไปกินนะคะ สดๆเลยอะ่ะ ดอกหอมเก็บมาสดๆนะคะ จากสวนเลย เราก็จะหั่นเป็นท่อนๆ มีความกรอบนะคะ อ่อนมากด้วย หั่นเรียบร้อยนะคะ ดอกหอม เยอะไปหรือเปล่านี่ เหมือนจะเยอะไปเลยอะ คงจะต้องแบ่งผัดนะคะ ครึ่งหนึ่งกระเทียมเหลืองแล้วนะ ก็ใส่ตับเลย ดอกหอมนี่เยอะไปนะคะ อันจะจะใส่แค่ครึ่งเดียว แล้วก็เครื่องปรุงอันนี้ อันจังทำตามสูตรของช่องดีกว่ากินดินเนาะ <laughs> ช่องดีกว่ากินดินนะคะ เขาแนะนำให้ปรุงจากข้างนอกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบเนี้ย ไฟแรงเลย เสร็จแล้วนะคะ คิดว่าตับน่าจะสุกแล้วแหละ เพราะว่าไฟแรงนะคะ